เปิดตัวแล้วค่ะ realme C หกสิบเจ็ด Smartphone ที่ได้กล้องระดับเรือธง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แล้วก็ยังได้เป็น Snapdraon หกแปดห้า แต่มาในราคาแค่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนสเปคเป็นยังไงบ้าง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดี๋ยวในคลิปนี้ TechSlate มาแปลข้อมูลให้ฟังกัน กราบสวัสดีแฟน Smartphone ทุกคนกันด้วยนะคะสำหรับมือถือรุ่นนี้เนี่ยจริงๆมีเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่ารอบนี้ในไทยของเรามีเข้ามาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วก็น่าสนใจมากๆ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเกี่ยวกับการดีไซน์ มือถือ realme C หกสิบเจ็ด จะมีให้เลือก สอง สีด้วยกัน ได้แก่สีเขียว Sunny Oasis และสีดำ Black Rock โดยตัวกล้องจะวางเรียงลงมาจำนวน สอง ตัว รวมไปถึงตรงบริเวณรอบๆ จะมีความเงามากกว่าตรงจุดอื่นนะคะ เพิ่มดีไซน์ให้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น แต่ว่าจุดเด่นหลักๆของตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของบอดี้ที่มีความบาง เขาจะมีความบางอยู่เพียงแค่ เจ็ดจุดห้าเก้า มิลเท่านั้น แล้วก็น้ำหนักอยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กรัม รวมไปถึงว่านี่เป็นครั้งแรกที่ใช้การดีไซน์แบบ Unibody ที่จะไม่มีกรอบพลาสติกมาคั่นระหว่างตัวจอกับตัวเฟรมเครื่อง ตัวบอดี้ต่างๆก็จะดูเรียบสนิทไปเลยค่ะ ถัดมาในฝั่งของสเปคเริ่มที่หน้าจอจะได้ขนาดจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว จอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด Full เอช ดี Plus ได้อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ nits ชิปเซ็ต ซี พี ยู Snapdraon หกแปดห้า แรมรองรับแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ โดยในไทยที่วางจำหน่ายจะเป็นแรม แปด กิก ส่วนรอมความจุที่ติดมากับเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และยังรองรับ Micro เอส ดี card เพิ่มเติม สำหรับ realme C หกสิบเจ็ด ถือว่าเป็น Smartphone ระดับเริ่มต้น ได้ชิปเซ็ตประมาณนี้ก็ใช้งานได้โอเคแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลง หรือว่าใช้เล่นเกมบ้าง แล้วก็จุดเด่นหลักๆสำหรับชิปเซ็ตตัวนี้คือได้เทคโนโลยี หก นาโนเมตร ที่จะช่วยให้แบตเตอรี่อึดมากยิ่งขึ้น ถัดมาเป็นส่วนของสเปคไฮไลท์นั่นก็คือเรื่องของกล้อง เริ่มกันที่กล้องหลังจะให้มา สอง ตัวด้วยกัน โดยตัว main หลักจะรองรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เป็น ไอ เอส โอ Cell เอช เอ็ม หก มีกันสั่น อี ไอ เอส ในตัวค่ะ และกล้อง main หลักนี้ก็ยังชูจุดเด่นมาที่ว่าสามารถซูมได้ถึง สาม เท่าโดยที่ไม่มีการ crop ภาพ และก็ได้ความละเอียดอยู่น่าสนใจมากๆ ส่วนอีกหนึ่งกล้องคือกล้อง depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล หากใครซื้อไปใช้งานแล้วก็เป็นสายถ่ายรูปน่าจะถูกใจกันมากแน่นอนค่ะ ส่วนการดีไซน์กล้องหน้าจะเป็นแบบเจาะรู และมาพร้อมกับระบบมินิแคปซูล สองจุดศูนย์ ที่รองรับการแสดงผลแจ้งเตือนคล้ายกับ Dynamic Island ในตัว Apple iPhone และส่วนของความละเอียดของกล้องหน้าจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ห้า เรื่องระบบเสียงจะได้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอ แล้วยังมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้อยู่ ส่วนการรองรับอื่นๆ ตัวนี้จะรองรับแค่ สี่ จี Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มี เอ็น เอฟ ซี ส่วนพอร์ตชาร์จจะเป็น ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ และในรุ่นนี้ได้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสี่ เป็นครั้งแรกใน realme C Series อีกด้วย สุดท้ายความจุแบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ เมื่อลองดูสเปคภาพรวมแล้วถือว่าน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้าน ชิปเซ็ต Snapdraon หกแปดห้า หรือได้ชาร์จไวถึง สามสิบสาม วัตต์ ในงบราคาแค่ หกพั พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น หากใครสนใจตอนนี้มีวางจำหน่ายในไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวทาง TechSlate จะแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปสามารถไปกดสั่งซื้อกันได้ แล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องของพวกเราอีกด้วย โดยความจุจะมีให้เลือกแค่ความจุเดียวนั่นก็คือ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มีให้เลือก สอง สีตามที่แจ้งไปค่ะ ได้แก่สีเขียว Sunny Oasis และสีดำ Black Rock เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้บ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าทางเราเนี่ยพลาดสเปคตรงไหนไปผิดพลาดข้อมูลก็ต้องกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าเกิดทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันสักนิดหนึ่งฝากเนื้อฝากตัวช่องน้องใหม่กันไว้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย